ผมเป็นอาจารย์นะครับความสุขที่สำคัญมากอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการสอนให้เขาเนี่ยนะครับเรียนรู้อย่างมีความสุขการเรียนรู้ที่ไม่มีความสุขผมว่ามันเป็นความรู้ที่น่าสงสารนะ งานวิจัยในปัจจุบันนะครับที่ผมทำอยู่ก็จะเป็นเรื่องของการนำคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะครับมาศึกษาทางโบราณคดีนะครับที่โดดเด่นมากก็คืองานวัดอุโมงค์นะครับก็จะเป็นศึกษาเรื่องขององค์ประกอบของสีการวางผังนะครับซึ่งใช้วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เนี่ยเข้ามาช่วยเยอะมากๆนะครับเราสามารถทำภาพนะครับจำลองเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อนเนี่ยให้คนได้เห็นนะครับแล้วทำเป็นแอนิเมชันให้คนนะครับเดินเข้าไปแล้วครับและได้อารมณ์ความรู้สึกว่าเมื่อก่อน ห้าร้อย ปีเนี่ยถ้าเราเดินเข้าไปแล้วรู้สึกอย่างไรอีกงานเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของไฟป่านะครับเป็นการสร้างโมเดลหรือแบบจำลองทางคณิตศาสตร์นะครับพอเกิดไฟป่าปุ๊บสามารถคำนวณนะครับและเห็นภาพเลยครับว่าไฟมันจะลามไปถึงไหนซึ่งในประเทศไทยยังไม่มีใครทำโมเดลตรงนี้นะครับ
อยากเป็นด็อกเตอร์ฮีโร่สมัครรับทุนพสวท หนึ่ง สิงหาคมถึง สิบ กันยายนนี้